ใจหายเราก็ไม่รู้ไงว่าแก จะไป แต่คือตอน ไปที่โรงพยาบาลน่ะ หมอบอกว่าคือเปอร์เซ็นต์ไม่มีแล้ว ที่สี่
มันสี่ช่วงกลางคืนใช่ไหม
ค่ะ
ประมาณ4 ทุ่ม
4 ทุ่มกว่าถึง5แต่ได้รับโทรศัพท์ตอน5 ทุ่ม
อืมแกเข็นรถขายขนมใส่ไส้เนี่ยแกเข็นไปไหนอ่ะ
แกก็เข็นทั่วจังหวัดนนท์อ่ะบางทีไปยันปทุมไปอะไรมั้ง
แล้วไปเกิดอุบัติเหตุได้ไงอ่ะพี่
ก็เข็นกลับบ้าน
เข็นกลับบ้านใช่ไหม
ช่วงนั้นน่ะแกจะกลับบ้าน
แล้ว
แต่เป็นบางอาทิตย์บางอาทิตย์ก็จะกลับเร็วเร็วก็คือประมาณ5-6 โมงจะถึงที่ซอยแล้วอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่าบางอาทิตย์ กลับประมาณนั้นน่ะพอเขาต้องไปเอาข้าวในบ้าน ให้ทำข้าวในบ้านไง
อืม
พี่ก็ทำข้าวไว้แกก็จะมาหยิบข้าว ตรงที่เราวางไว้แล้วก็ไปบ้านกลับบ้านใจหายเราก็ไม่รู้ไงว่าแก จะไป แต่คือตอน ไปที่โรงพยาบาลน่ะ หมอบอกว่าคือเปอร์เซ็นต์ไม่มีแล้วคือตอนนี้แกหายใจโดยที่ใช้เครื่องช่วยหายใจ 100%
อืม อืมแล้วหลังจากเนี้ยจะ
ที่หมอ
ไปรับร่างป้าต้อยเนี่ยแล้วจะไปไว้ที่วัดไหนครับ
วัดนครอินทร์ค่ะ
วัดนครอินทร์เป็นวัดดั้งเดิมที่บ้านทำบุญอยู่ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
อืมส่วนทางด้านคู่กรณีเนี่ยเป็นรถอะไรฮะ
รถมอเตอร์ไซค์
เป็นรถมอเตอร์ไซค์
ค่ะ
แล้วเขา ไม่ได้หลบหนีไม่ได้อะไรใช่ไหม
ไม่นะคะเป็นเด็ก เด็กอายุ27แล้วก็คนซ้อน18คือเขาเป็นพี่น้องกันแล้วเขาบอกว่าไปรับน้องพอดีไปรับน้องที่
อืม
ซอยเสนั่น
ซอยเสนั่น น้องทำงานที่นั่นแล้วก็ขากลับก็รับน้องกลับทางนั้น
อ๋อ ครับ
เขาเล่าให้ฟังนะคะ
ครับ
ว่าพอถึงตรงนั้นแล้วก็ชนเลยชนข้างหน้าไม่ได้ชนข้างหลังพี่ต้อย
ชนข้างหน้าเหรอ
ก็เลยงงว่าเอ๊ะชนข้างหน้าพอพี่ต้อยอ่ะถ้ากลับบ้านนะคือ ถ้าเขากลับทางเดียวกันน่ะก็จะต้องชนข้างหลัง
ชนท้ายอ๋อนี่ชนข้างหน้า
แต่นี้เขาบอกว่าชนข้างหน้าเมื่อคืนเราโทรไปขอใบพรบเพราะว่าเขาไม่ได้มาหาตั้งแต่แรก
ครับ
แต่เขาติดต่อกับ โรงพักนนท์
ให้เบอร์ตำรวจไว้
ไปที่โรงพักนนท์เลยใช่ไหม
อืม
เขาไปที่โรงพักนนท์
ไปขอพรบเขามาเพื่อเบิก
ใช่ค่ะ
อืม
ไปขอพรบมาเพื่อที่จะรักษาพี่ต้อยเพราะว่าเขาต้องใช้ คือพยาบาลเขาบอกว่ามันเกี่ยวกับรถต้องใช้พรบอย่างเดียวทีแรกเราถามแล้วว่าใช้บัตร30 บาทได้ไหมเขาบอกว่าต้องใช้เป็นพรบรถ
อืม
เพราะว่ามันเกี่ยวกับรถชน เราก็เลยต้องติดต่อกับทางนั้น